บ่แม่นเลดี้กากาแต่ข่อยเป็นเลดี้ปาราบ่แม่นเลดี้กากาแต่ข่อยเป็นเลดี้ปารา
กับน้ำปลาร้าไทยสตอรี่ด้วยนะคะ
ตามค่ะก็ได้น้ำปลาร้า อร่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำยำขนมจีนนะคะ อันนี้ก็คือ ปลาร้าของเรานะ ก็ ทำจากปลาทะเลนะคะ ไม่คาวเนาะหนึ่ง มีคน confirm แล้วค่ะแล้วก็คนนั้นนะคะ คือวันนั้นไปทานที่บ้านใช่ไหมแล้วติดใจใช่ไหม
คนไม่กินปลาร้าด้วยค่ะ
คนไทยไม่ทานปลาร้าแล้วเอากลับมาทำเองแล้วไม่มีปลาร้ามาด้วย
ไม่อร่อยค่ะเลยต้องมาทำใหม่ต้องใส่ปลาร้านะคะ
หาไปหน่อย
และต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยค่ะถึงจะอร่อยนะคะ
ไทยสตอรี่น้ำปลาร้าปรุงรสตราคุณกุ้ง เลิศ